ที่เกิดมีให้ยังบ่ขึ้นน่ะ
ขึ้นได้ปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม เนี่ยวันนี้วันอย่างก็วันพญาวัน <laughs> กินมาทานแล้วเนี่ยถางแล้วมาปรางมาฝาง โอ้
นี่ได้ขึ้น
ไตละ อ๋อตุ้มก้น เก็บมาผาง หน่วยจอยลอย <laughs> เอ้ยมีมีตัวอย่างพวกไม่กินเลยเนาะ
กระลอก
ถางแล้วมาปรางมาฝาง โอ้
นี่ได้ขึ้น
ไตละ อ๋อตุ้มก้น ขึ้นนี่มีหัวแตกแน่ แล้วฝากชมคลิปด้วยนะจ๊ะ ที่แสนพุงพุ้ยกำลังขึ้น โอ้
แต่ว่ามันมาเต็มลุ่ม
จริงเหรอ
เกิดมาปะหรอกนี่แหละเอาน่ะ
โอ้
แต่ว่ามันมาเต็มลุ่ม
จริงเหรอ
เกิดมาปะหรอกนี่แหละเอาน่ะ
เก็บมาผาง หน่วยจอยลอย <laughs> เอ้ยมีมีตัวอย่างพวกไม่กินเลยเนาะ
กระลอก
โอ้
แต่ว่ามันมาเต็มลุ่ม
จริงเหรอ
เกิดมาปะหรอกนี่แหละเอาน่ะ
เฮ้ยมันมีมันมีแมงมากินมันด้วยนะเนี่ย
กระลอก
ฮะ ไอโอเวอร์ ไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีวันสงกรานต์นะจ๊ะ
อยู่นี่แท้ๆของกู
จะเต็มทุ่งแล้วหนักนะเนี่ย
ขึ้นได้หรอกมาเอาแล้วปะ
เออ
ไม่ได้เอาอ่ะ
เก็บมาผาง หน่วยจอยลอย <laughs> เอ้ยมีมีตัวอย่างพวกไม่กินเลยเนาะ
กระลอก
เนาะ ลำไยก็ออกลูกแล้ว กินมาทานแล้วเนี่ยไต่ขึ้นไปนี่
ขึ้นแล้วเนี่ย ใช่ขึ้นไม่ได้หรอ
ไหน
เนี่ย
มาเก็บอะไรอ่ะ
มะพร้าว
มาปรางไม่ใช่มา เนี่ยวันนี้วันอย่างก็วันพญาวัน <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีวันสงกรานต์นะจ๊ะ
อยู่นี่แท้ๆของกู
จะเต็มทุ่งแล้วว้าว ลำไยก็ออกลูกแล้ว โอ้ย เฮ้ยอันนี้มันแกล้งกันแล้วเนี่ย เฮ้ย มัน ถางแล้วมาปรางมาฝาง โอ้
นี่แดดขึ้น
ตายแล้ว อ๋อตุ่มก้น
ขึ้น
เจ็บมา พุงพุย เฮ้ยไปทางนู้น แม่งไปเลย ไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีวันศุกร์กันนะจ๊ะ จะเต็มทุ่งแล้ว กินมาทันแล้วเนี่ย เจ็บมา พุงพุย เฮ้ยไปทางนู้น ขึ้นนี่มีหัวแตกแน่ แล้วฝากชมคลิปด้วยนะจ๊ะที่แสนพุงพุยกำลังขึ้นแล้ว ลำไยก็ออกลูกแล้ว แม่งไปเลย แล้ว ลำไยก็ออกลูกแล้ว โอ้ย เฮ้ยอันนี้มันแกล้งกันแล้วเนี่ย เฮ้ย มัน โอ้ย เฮ้ยอันนี้มันแกล้งกันแล้วเนี่ย เฮ้ย มัน ไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีวันศุกร์กันนะจ๊ะ จะเต็มทุ่งแล้ว
อย่าเหยียบ
โอ้โห ลูกเบลเริ่มเทิมเลย
ข้างล่างก็เอาไปหมด
เพราะว่าบันไดนี่มันขึ้นไม่ได้เนาะกินมาตันแล้วแน่เลยอะ
ไปไปขาย
บายบายแล้ว
ข้างล่างก็เอาไปหมด
เพราะว่าบันไดนี่มันขึ้นไม่ได้เนาะ เอ้ย เฮ้ยอันนี้มันแกล้งกันแล้วเนี่ย เฮ้ย มันเฮ้ยมันมีมันมีแมงมากินมันด้วยนะเนี่ย
หลอก
ไอโอเวอร์ ไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีวันศุกร์กันนะจ๊ะ
อยู่นี่แท้ๆของกูเนี่ย
จะเต็มทุ่งแล้ว ถางแล้วมาปรางมาฝาง โอ้
นี่แดดขึ้น
ไตละ อ๋อตุ่มก้น
ขึ้น ข้างล่างก็เอาไปหมด
เพราะว่าบันไดนี่มันขึ้นไม่ได้เนาะไม่ใช่เกินมีห้ายังมาขึ้นน่ะ
ขึ้นได้ปะเนี่ย
หนึ่งสองสามไต่ขึ้นไปนี่
ขึ้นได้ปะเนี่ย ใช่ขึ้นไม่ได้หรอ
ไหน
เนี่ย
มาเก็บอะไรอ่ะ
มะพร้าว
มาปรางไม่ใช่มา
ข้างล่างก็เอาไปหมด
เพราะว่าบันไดนี่มันขึ้นไม่ได้เนาะ เก็บแบบหาง หน่วยจอยลอย <laughs> เอ้ยมันมีตัวอย่างพวกไม่กินเลยเนาะ
หลอก
ถางแล้วมาปรางมาฝาง โอ้
นี่แดดขึ้น
ไตละ อ๋อตุ่มก้น
ขึ้น
เอ้ย เฮ้ยอันนี้มันแกล้งกันแล้วเนี่ย เฮ้ย มัน
นี่อย่าเหยียบ
โอ้ ลูกบะเริ่มเพิ่มเลย เนาะ ลำไยก็ออกลูกแล้ว เก็บมา พุงพุย เฮ้ยไปทางนู้น
ต้องลุ่มไว้มา
ถางแล้วมาปรางมาฝาง โอ้
นี่แดดขึ้น
ไตละ อ๋อตุ่มก้น
ขึ้น
กินมาทันแล้วเนี่ยเนาะ ลำไยก็ออกลูกแล้ว ขึ้นนี่มีหัวแตกแน่ แล้วฝากชมคลิปด้วยนะจ๊ะ ที่แสนพุงพุ้ยกำลังขึ้น ขึ้นนี่มีหัวแตกแน่ แล้วฝากชมคลิปด้วยนะจ๊ะ ที่แสนพุงพุ้ยกำลังขึ้น
ลูกมัน
เนี่ยแล้วบนไดมีกับขึ้นบนไดนะ
อย่านะอย่านะ ทำไมสี
ขึ้นนี่มีหัวแตกแน่ แล้วฝากชมคลิปด้วยนะจ๊ะ ที่แสนพุงพุ้ยกำลังขึ้น แม่งไปเลย เนาะ ลำไยก็ออกลูกแล้ว หนักนะเนี่ย
ขึ้นได้หรอกมาเอาแล้วปะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเอาอ่ะ นี่อย่าเหยียบ
โอ้โห ลูกเบลเริ่มเทิมเลย